สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เจาะประเด็นกับดิฉันศรีสุพางค์ธรรมาวุฒินะคะ วันนี้เราจะไปเจาะประเด็นข่าวอื้อฉาวในแวดวงสงฆ์ซึ่งเกิดขึ้นอีกแล้ว คราวนี้เป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีชาวบ้านกว่า หกสิบ คนตบเท้าเข้ามาแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการกับพระรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดดัง โดยบอกว่าพระรูปนี้มีการกู้ยืมเงินชาวบ้าน เป็นเงินมากมายถึง ห้าสิบสาม ล้านบาท ในการอ้างว่าจะนำไปสร้างโบสถ์แล้วก็วิหารภายในวัด แต่พอครบกำหนดหลวงพ่อกลับไม่นำเงินมาคืนค่ะ เมื่อชาวบ้านไปทวงถามก็ถูกต่อว่าด่าทอจนมีเรื่องกระทบกระทั่งกัน สุดท้ายชาวบ้านยังตั้งข้อสังเกตว่าพระในวัดแห่งนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อาจถึงขั้นทำคุณไสยมอมเมาให้ญาติโยมนั้นนำเงินมากมาย มาทุ่มบริจาคให้กับทางวัด ซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรวันนี้นะคะ เราจะไปเปิดใจข้อเท็จจริงจากทั้งฝั่งของชาวบ้านแล้วก็ทางวัด เพื่อคลี่คลายข่าวอื้อฉาวที่เกิดขึ้นค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ชาวบ้านศรีขอรภูมิในจังหวัดสุรินทร์ได้พากันไปแจ้งความกับตำรวจว่าถูกเจ้าอาวาสวัดป่าศรีประชาหลอกยืมเงินไปร่วม ห้าสิบสาม ล้านบาท เพื่อนำไปสร้างโบสถ์วิหารพัฒนาวัด แต่เมื่อถึงเวลาชำระเงินคืนนั้นหลวงพ่อไม่จ่ายค่ะ นายภัทรพล พงศ์ปิยานุวัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเปิดใจว่าก่อนหน้านี้ เคยเป็นโยมอุปถากสร้างกุฏิถวายหลวงพ่อด้วยตัวเองในอดีตที่นี่เป็นวัดป่าเรียบง่าย แต่ไม่เข้าใจนะคะว่าทุกวันนี้ทำไมต้องก่อสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมามากมาย หลวงพ่อเองเคยมาซื้อวัสดุก่อสร้างที่ร้านตัวเองในมูลค่าล้านกว่าบาท โดยขอผ่อนชำระ แต่นานวันเข้ากลับไม่จ่าย พอไปทวงถามก็ถูกด่าเสียเสียหายหายค่ะ เช่นเดียวกับนายกุลทวัฒน์อมรศักยะซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของวัดเช่นกัน บอกว่าหลวงพ่อมาเอาวัสดุก่อสร้างที่ร้านไปหลายครั้ง ช่วงแรกก็จ่ายเงินตรงเวลานะคะ แต่ว่าพักหลังกลับหายเงียบไป มารู้ภายหลังว่าที่วัดนั้นยังติดหนี้ร้านวัสดุก่อสร้างในจังหวัดสุรินทร์เกือบทั้งจังหวัดแล้วค่ะ แล้วก็ยังลามไปยังจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย
ของผมเข้ามาท่านก็ เอา วัสดุมาก่อสร้าง เสร็จแล้วก็พออยู่ไปนานๆหนี้สินมันสูงขึ้น ก็เลยระงับเครดิต ท่านก็หยุด หยุดการเอาแล้วท่านก็ไปเอาร้านอื่นต่อไป ร้านผมก็ทยอยจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่ง เพราะหลังๆมาท่านท่านสร้างเยอะแล้วผมเหมือนว่าผมเป็นเจ้าหนี้บางครั้งเข้ามา ก็จะโดน เหมือนบอกว่า อย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวยังไงเข้าไปเคลียร์เองอะไรเงี้ยครับ
เป็นคนจ่ายตรงจ่ายเร็ว เข้าใจไหมฮะก็เราก็อยากได้ลูกค้าลักษณะอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ปกติเวลาแกมาเคครั้งหนึ่งแกบอกนัดสิบวันโอเคสิบวันแกก็มาจ่ายนัดสามเดือนสามเดือนก็มาจ่าย หลังๆไม่ใช่หลังๆก็โอเคนัดข้ามไปว่าเขาพระป่าอ่ะ กฐินบ้างพระป่าบ้างก็พระป่าแล้วพระป่าอีกพระป่าแล้วพระป่าอีก
นอกจากนี้นะคะยังมีผู้เสียหายอีกรายที่บอกว่าพี่สาวของเขาเคยไปปฏิบัติธรรมที่วัดแต่พอกลับมาบ้านพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปถึงขั้นลาออกจากราชการขอหย่ากับสามีทิ้งลูกหนึ่งคนแล้วหนีไปบวชชีอยู่ที่วัดแห่งนี้ค่ะหนักเข้าถึงขั้นกู้ยืมเงินไปบริจาคให้วัดถึงสี่ล้านบาทร้อนถึงคนในครอบครัวต้องรับภาระหนี้ทั้งหมดและมีการตั้งข้อสังเกตว่าพี่สาวน่าจะโดนคุณไสยเล่นงานเชื่อว่าทางวัดมีการบิดเบือนคำสอนของพุทธศาสนาค่ะ
คิดว่าพลิก หลักคำสอน แล้วก็หรือมีอะไรที่เราไม่รู้เพราะเราก็ไม่ได้อยู่กับเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขามีกระบวนการวิธียังไงผมก็ไม่ทราบเนาะไหนๆก็เป็นข่าวแล้วก็อยากให้ทุกคนทุกคนในในที่นี้ที่มีส่วนร่วมกันตรงนี้ในการพิสูจน์เนาะช่วยกันว่าจริงไม่จริงเท็จประการใดก็ ถ้าวัดบริสุทธิ์ใจจริงก็จะวัดก็ได้แสดงตัวเองเพื่อพิสูจน์ตรงนั้นมา
และอย่างที่บอกเพื่อที่จะพิสูจน์และเพื่อความเป็นธรรมด้วยนะคะทีมข่าวเจาะประเด็นจึงไปขอข้อมูลอีกด้านหนึ่งจากทางผู้ถูกกล่าวหาก็คือเจ้าอาวาสวัดป่าแห่งนี้ค่ะปรากฏว่าท่านก็ยอมรับเหมือนกันว่ามีหนี้สินจริงๆแต่มีหนี้อยู่แค่สิบเอ็ดล้านบาทเท่านั้นนะคะที่เหลือนั้นเป็นเงินบริจาคท่านเองยังบอกด้วยว่ารู้สึกดีใจที่ได้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะวัดได้รับความเสียหายมากตัวเองเดินตามรอยพระพุทธเจ้าในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแต่กลับถูกมองว่าเป็นผู้ทำลายหลวงพ่อยอมรับว่าวัดเป็นหนี้จริงแต่มีเพียงสิบเอ็ดล้านบาทไม่ใช่ห้าสิบสามล้านบาทตามที่ถูกแอบอ้างและเงินทั้งหมดได้นำไปพัฒนาวัดไม่ได้ใช้จ่ายส่วนตัวส่วนที่ชาวบ้านกล่าวหาว่าถูกมอมเมาให้เข้าวัดเพราะคุณไสยนั้นก็ไม่เป็นความจริงทางวัดต้องกำหนดเวลาให้คนเข้าออกเพราะที่นี่เป็นวัดปฏิบัติไม่ต้องการให้ญาติโยมเข้ามารบกวนค่ะ
ก็ถือว่าอันนี้โชคดีที่สุด ที่ทุกท่านมาให้โอกาสวัดป่าศรีประชา เพื่อจะได้บอกเลยว่าวัดที่นี่เป็นหนี้จริงๆเป็นหนี้ในการก่อสร้างพระพุทธธรรมพระสงฆ์จริงๆไม่ได้เอาไปใช้ที่ไหนเรา บอกเลยว่าเราบริสุทธิ์ที่สุด ในการบริหารเงินของเราแม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งท่านไปเดินเอาดูเลยแต่ก่อนเป็นเป็นป่าสำนักสงฆ์ร้างที่ไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้เสนาสนะทุกอย่างขึ้นมาจนประจักษ์แก่สายตาแล้วว่า แล้วจะให้ทางวัดมีเงินหรือเป็นหนี้ล่ะในการก่อสร้างทุ่มลงหมดทุกอย่างอย่างนี้
ขณะที่ผู้แทนของวัดก็ยังชี้พิรุธนะคะว่าทั้งๆที่หนังสือสัญญาระบุว่าวัดเป็นหนี้แค่สิบเอ็ดล้านบาทแต่กลับพบมีการแอบอ้างเจ้าทุกข์จำนวนมากบางรายเป็นแม่ชีที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดด้วยซ้ำนะคะส่งผลให้มียอดเงินปริศนาโผล่มากว่าสี่สิบล้านบาทซึ่งหลังจากนี้ทางวัดจะรวบรวมหลักฐานเตรียมฟ้องกลับเพื่อกู้ชื่อเสียงวัดกลับคืนมาค่ะ
เป็นไปไม่ได้เรากล้าสร้างเรากล้าทำถึงขนาดนี้เราจะให้เราหนีไปทำไม เราไม่ใช่ผู้ที่จะเข้ามาทำลายพระพุทธศาสนานะ เรามาสร้างในพระพุทธศาสนาด้วย เราไม่ชี้แจงเราไม่แก้ต่างเราให้ทุกคนพิสูจน์ออกมาวันนี้เลยว่ามันคืออะไร นี่แหละเราก็อยากถามย้อนไปมันคืออะไร มีอะไรอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังไหม วัดนี้ก็สร้างมาตั้งแต่สิบปีมานี้เรามาอยู่นี่ก็ไม่เคยเกิดเรื่องถึงขนาดนี้ ก็ไม่มีเรื่องมีราวอันใด
ท้ายท้ายสุดนี่ วัดเองอาจจะจำเป็นต้องฟ้องร้องเพื่อรักษาเกียรติยศเกียรติภูมิของวัดไว้รวมทั้ง จะนำประโยชน์นะครับจะยังประโยชน์ว่าวัดนี้ ไม่ได้ไปฉ้อโกงแล้วก็มีเจตนาที่จะ ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาจริงๆนะครับ
ล่าสุดนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดก็จะลงพื้นที่ไปติดตามข้อเท็จจริงและยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งในการลงพื้นที่ตอนนี้นะคะพอจะระบุได้อยู่ว่าความผิดที่เกิดขึ้นของคดีนี้ไม่เข้าข่ายความผิดอาญานะคะแต่ว่าเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืมซึ่งหลักฐานได้ชี้ชัดว่าหนี้ทั้งหมดนำมาก่อสร้างโบสถ์วิหารจริงแต่อย่างไรก็ตามค่ะจะมีการตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ว่า จากการสอบปากคำเบื้องต้นพยานสามสี่ปากก็ ยังไม่ปรากฏมูลฐานของความผิดทางอาญา แต่ว่าเป็นมูลฐานความผิดทางแพ่งกรณีมีการกู้ยืมแล้วก็ จะมีการนัดชำระเป็นงวดงวดกันตอนนี้ทางอาญานี้ยังไม่ปรากฏแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะได้หาหลักฐาน จากทั้งเอกสารทั้งบุคคลทั้ง สิ่งแวดล้อมต่างๆ
หากเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเราก็ต้องมีแผนงานโครงการ เราก็ต้องรู้จักบริหาร เงินกับสิ่งที่เราก่อสร้างเนี่ยให้มันไปด้วยกันได้ ถ้าเราก่อสร้าง โดยเร่งผลที่จะให้สิ่งก่อสร้างสำเร็จโดยเร็วนั้นบางทีก็จะมีปัญหาอย่างนี้อยู่บ้าง
เบื้องต้นทางวัดยืนยันจะทยอยใช้หนี้ทั้งหมดภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะแต่ว่าจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลายครั้งในระยะหลังมานี้กับค่านิยมของผู้คนในการใช้เงินจำนวนมากทำบุญหรือวัดบางแห่งที่มีการสร้างศาสนสถานใหญ่โตสวยงามหากขาดความพอดีแล้วสุดท้ายอาจกลายเป็นการบิดเบือนหลักธรรมคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาที่เน้นแก่นของความสันโดษความพอเพียงพอใจตามสิ่งที่มีที่เป็นไม่ปล่อยจิตใจให้ฟุ้งเฟ้อไปตามกระแสของวัตถุนิยมค่ะ